และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไปผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ปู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  ไปโรงเรียนกันทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่เก้า กราฟฟิตี้ในจุดชมวิว
วันนี้เรามาดูสิว่าปูปูและเพื่อนจะเจอกับอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคน
ปูปูอรุณสวัสดิ์
ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
เด็กๆจ้าค่อยๆขึ้นนะไม่ต้องรีบร้อน
ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้วสกูบัสปูปูขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆจ้าวันนี้เราจะไปจุดชมวิวทุกคนเดินตามครูไม่วิ่งเล่นซนนะจ๊ะ
คายดูสิฉันถ่ายรูปจุดชมวิวที่ฉันเคยไปมาเพียบเลย นี่ นี่ นี่
โอ้ บ๊อบบี้ดูสิภาพพื้นหลังวาดได้เท่ดีนะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปหากำแพงวาดกันดีไหมล่ะ
เออ
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถได้จ้า
เย่เย่เราถึงแล้ว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิงั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณนายมากนะ
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปูปู
เด็กๆจ้า ถึงจุดชมวิวแล้วมาชมสวนดอกไม้นานาพันธุ์กันนะ
ว้าวสดชื่นจังเลย
อืมใครดูนี่ก่อน อืม
เฮ้นายเอาสีเทียนมาเหรอ
เราไปวาดรูปกันเถอะ
อืมทีมรบไดโนเสาร์โจมตี
ทีมรบไดโนเสาร์เพื่อน วาดตรงไหนดีนะ เอ๊ะงั้นเราวาดภาพของกินบนต้นไม้ดีมะ
ดี
อะ ฮะฮะ อ่ะนี่ เท่ระเบิดสวยกระจาย ฮะฮะ สีเทียนฉันโดนลิงขโมยไปแล้วอะ
เราไปตามล่าลิงเอาสีเทียนคืนมา
เจ้าลิงน้อยลงมานะเอาสีเทียนของฉันคืนมา นั่นมันสีเทียนทีมรบไดโนเสาร์นะรีบคืนฉันมานะ
บอบบี้มันไปแล้ว
ตามไป
มาเตรียมพร้อมอ้าวชีส เหรอ
เฮ้ย
ฮะ ลิงมาจากไหนกันเนี่ยดูสิวาดรูปปั้นเละเทะหมดเลย
เราไปหาที่สะอาดที่อื่นถ่ายรูปเถอะนะ ฮะ จุดชมวิวสวยๆเลอะเทอะไปหมดเลยแล้วจู่ๆลิงมีสีเทียนได้ยังไงไม่มีคนดูแลเลยเหรอ
อย่าหนีนะ
เจ้าลิงบ้าเอาสีเทียนคืนเรามานะ เฮ้ย
<laughs> เด็กๆจ้าเราไปทานมื้อเที่ยงกันนะ บ๊อบบี้คาย บ๊อบบี้คาย มีใครเห็นบ๊อบบี้กับคายบ้างจ๊ะ
ไม่ไม่
หรือว่าเด็กแสบสองคนนี้หนีไปเที่ยวจุดชมวิวจุดอื่นแล้วนี่เด็กๆจ๊ะตอนนี้ครูจะต้องรีบหาพวกเขาให้เจอทุกคนเป็นเด็กดีรอครูอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
เธอแซนดี้คะหนูไปเป็นเพื่อนชี้ชี้เธอล่ะ
ฉันจะไปตามหาพี่ชายพวกเราก็จะไปด้วย
ขอบใจทุกคนนะงั้นทุกคนเดินตามหลังครูนะจ๊ะ
เออ
ที่นี่นี่สกปรกมากเลย เราจะถ่ายรูปยังไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ฮะ
คุณครูแซนดี้ฮะ ที่นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
ที่นี่ครูก็ไม่ทราบเหมือนกันจ้ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ พี่ชายกับบาร์บี้กลับมาแล้ว
นี่พวกเธอไปไหนมาน่ะ
อ๋อ
ผมกับบอบบี้วาดภาพที่ต้นไม้อยู่ดีๆ
ลิงน้อยก็มาแย่งสีเทียนของผมไปอะ
เออ
ภาพที่ลิงน้อยวาดน่าเกลียดกว่าที่ผมวาดอีก
เราจะต้องหยุดลิงน้อยนั่นอย่าให้มันละเลงสีได้อีก ปูปู
ลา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  มีเหตุร้ายเกิดขึ้น ฮะไอ้อะ อุ้ย ฮ่าฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูลิงน้อยขโมยสีเทียนของบ๊อบบี้ละเลงทั่วจุดชมวิวแล้ว เราต้องการให้นายช่วย
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สี่ตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ภาพกราฟฟิตี้ทำให้เสียบรรยากาศต้องรีบหยุดลิงและฟื้นฟูด่วนเราควรเลือกโหมด รถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง ผู้หมวดปูปูปฏิบัติการ ผู้หมวดปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ผู้หมวดปู
ผู้หมวดปูปูผู้หมวดปูปูมาแล้ว
ปูปูจ้ะจุดชมวิวมีแต่ภาพกราฟฟิตี้พวกเราเออฮะ
ฮะ เฮ้ย
โอ้ยเจ้า
เจ้าลิงน้อย
เจ้าลิง ฮะ อุ้ย ไอ้ยะฉันเป็นปูปูกราฟฟิตี้ซะแล้วก่อนอื่นเลยฉันต้องรีบยึดคืนสีเทียนจากเจ้าจ๋อ ผู้หมวดปูปูปกป้องด่วนจีปูนปูน เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงาน ผู้หมวดปูปูปลื้นปลื้น จับได้แล้ว ไม่มีทางไปแล้วดูท่าคงต้องอ้อมสินะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังนั่งรถไฟเหาะเลย ไอ้อะแย่แล้ว รถจะชนแล้ว ฮะ เจ้าลิงน้อย เด็กดีคืนสีเทียนให้เธอะอย่าขีดเขียนเลอะเทอะอีกเลยนะ ฮะ ดูท่าคงต้องตามเจ้าจ๋อไป ฉันต้องหาทางที่สะดวกกว่านี้ก่อน เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงาน ลุยโลด โอ้ยสะดุดหินอีกแล้วต้องเพิ่มความเร็วของเครื่องวิเคราะห์ในการตรวจจับวัตถุจะได้วิ่งบนถนนที่ราบเรียบ สำเร็จแล้วทีนี้ก็ขับตามล่าเจ้าจ๋อสะดวกแล้วล่ะผู้หมวดปูปูบลึนบลึน หยุดได้แล้วเจ้าลิงน้อย ไม่ต้องกลัวเจ้าลิงน้อยฉันมาช่วยนายแล้ว ฮ่าฮ่า
เฮ้ย ฮ่า ยอดเยี่ยมเลยฉันได้สีเทียนคืนแล้ว คุณครูแซนดี้ลิงน้อยถูกแขวนอย่างนั้นน่าสงสารนะฮะเราปล่อยมันลงมาเถอะฮะ
งั้นฉันเอง
เจ้าลิงน้อย
บ๊อบบี้คายต่อไปอย่ามือบอลอีกนะจ๊ะ เด็กๆจ๊ะเราไปช่วยปูปู่ลบภาพกราฟฟิตี้กันดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ยมีแต่ภาพกราฟฟิตี้เราจะถ่ายรูปได้ยังไงอะ
เราสำนึกผิดแล้ว
ขอโทษทุกคนด้วยฮะ
ต่อไปเราจะไม่พกสีเทียนมาอีก
การวาดภาพเป็นงานอดิเรกที่สนุกสนานจ้ะแต่ว่าเราต้องวาดเล่นในสถานที่ที่เหมาะสมสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของทุกคนอย่าขีดเขียนไปทั่วเพราะความชอบส่วนตัวนะจ๊ะมันเป็นการทำลายภูมิทัศน์ที่สวยงาม ต่อไปอย่าได้ทำอีกนะ
ถูกต้องต้องรู้จักชมอย่างสุภาพ
ทราบ
ทราบแล้วฮะ
คุณครูแซนดี้ฮะเราหาวิธีลบภาพกราฟฟิตี้กันเถอะฮะ
ได้เลยจ้ะเด็กๆจ้ะมาร่วมด้วยช่วยกันเถอะนะ
ดีค่ะผมก็ขอช่วยด้วยครับ สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
พื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่กิจกรรมของส่วนรวมเราต้องเยี่ยมชมอย่างสุภาพไม่ทำลายสถานที่นะ
แล้วเรามีข้อควรระวังอะไรบ้างเหรอครับคุณครูแซนดี้
ไม่ขีดเขียนไปทั่ว ไม่ทิ้งขยะบนพื้น
ผมเข้าใจแล้วรักษาความสะอาดของพื้นที่และเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัย
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้าลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป
หัวหน้าดับเพลิง
อยู่ที่นี่
นายอำเภอไฟแดง
ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น